มาพี่น้องวันนี้พามากินทุเรียนกวนทุเรียนทองคำของสวนสุขสมชาติของดี เมืองสุราษฎร์ธานี นอกจากจะมีหอยใหญ่ไข่แดงแล้วก็ยังมีทุเรียนทองคำนะพี่น้องนะในทุเรียนทองคำสอดไส้แมคคาเดเมียพี่น้องเป็นทุเรียนที่แบบว่าทำมาจากเนื้อทุเรียนแท้ๆจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ใส่วัตถุกันเสีย กวนด้วยเตาถ่านด้วยกระทะ 3-4 ชั่วโมงบ่ได้กว่าสิได้กินพี่น้องนี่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 มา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 ซิมน้ำกันหนึ่งก้อน200 กรัมพี่น้องไปไปเบิ่งข้างใน
ไหนเขาเบิ้งเลยค่ะ
นี่ งามๆแบบนี้เลยวันนี้เป็นคนรวยนะคะ กินทองคำค่ะ
ไป
แพ็กเกจเขาก็สวยหรูซื้อเป็นของฟงของฝากเป็นที่ระทึกสำหรับญาติผู้ใหญ่ที่เรารักเราเคารพ
เอ้ย
สวยแพ็กเกจ ไปพี่น้องมามาซิม จาก
เขาบอกว่ามันอร่อยมากเลยนะ
ใช่ไหมเออเขาก็เห็นเขาพูดอยู่นะต้องดูข้างใน
เราจะมาลอง ไหนเขาดูหน่อย
ดูข้างใน
โอ้พริกนะคะ อืม
นี่แมคคาเดเมียดมก่อนนะคะ ทุเรียนหอมชื่นใจ
มันคือ
หอมเย็นๆหอมแบบ มันคือทุเรียนแท้ๆมันหอมเหมือนทุเรียน
หอมเหมือนทุเรียนใช่ไหม <laughs>
กัด หนึบหนึบ แมคคาเดเมีย
รสชาติเป็นยังไงคะ
หนึบนุ่มไม่ใส่วัตถุกันเสียนะพี่น้องไม่มีสารกันบูด
หวานไหมคะ
หวานไม่มาก หวานแบบหวานเนื้อทุเรียนธรรมชาติ อร่อย
อืม
สำหรับผู้ใดที่เป็นเบาหวานความดันไม่ต้องกลัวเพราะว่าไม่ได้หวานจ๋าไม่ได้หวานตัดขา
อืม
หวานแซ่บ
อืม
แบบเขาซื้อมา
แค่กินก็รู้สึกรวยแล้วอะ
อย่าลืมนะพี่น้องไปกัดเหมือนเดิมตะกร้าสีเหลืองตะกอแหวนเพชรพากิน แซ่บ กินดีหรือเปล่า
ได้ค่ะอยากชิมอ่ะ
เขาแกะให้ดูก่อน ผู้ใดบ่ร้องผู้ใดบ่ซิมถือว่าผาดพี่น้อง แบบไปดี แมคคาเดเมียไม่ใหญ่ๆ อ่ะ มาฉันถ่ายเธอตอนเธอซิมหนึ่งสองสาม
มาค่ะทุกคนวันนี้ มาลองกินทุเรียนทองคำทุเรียนหนึบ เขาบอกว่าอร่อยอร่อยวันนี้เพชรจะมากินนะคะ
อร่อยจริงเม็ดคาเดเมียใหญ่ๆเลยอ่ะ
เนาะ
เต็มคำอ่ะ ไม่ติดฟันด้วยนะ
มันไม่ได้กลิ่นแบบแรงอ่ะมันเป็นกลิ่นอ่อนๆอ่อนๆ มาไทยแบบใกล้ๆอืม
เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยจริงไม่ติดฟันด้วย
มันเป็นแบบหนึบหนึบแล้วก็เคี้ยวโดนแมคคาเดเมียแบบกรุบกรุบอื้อหือ
หนึบๆอ่ะ ฟินอ่ะ
อร่อยอยู่เนาะ
อร่อย
เขาผสมทองคำ นำเข้าจากไหนไม่รู้ <laughs> อ่านอยู่อ่านอยู่แต่ลืม
นิวซีแลนด์
อืม
<laughs> ไปค่ะฝากพี่กันนะคะ
พิกัดตะกร้าเหลืองตอตอแหวนเพชรพากินนะคะ สั่งมาชิมได้เลย
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ซื้อเป็นของฝาก ให้แบบ เป็นของขวัญเฮ้ยแมงวันไหม ดูดิแพคเกจจิ้งเขาแบบหรูหราหมาเห่ามากทุกคน
มาจากไหนนะคะ ย้ำอีกทีค่ะเป็นของสวน
สุขสมชาติ
ของดีเมืองสุราษฎร์ธานีอีกแล้วจ้า หอยใหญ่ไข่แดงทุเรียนอร่อยจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ